กินให้เบิ้งสดๆเลยพี่น้อง อืมป่นปลาดุกครับพี่น้อง อืมพออยู่ใส่ไปเก็บอยู่หันครับ เป็นผักที่ปลอดสารพิษธรรมชาติหน่อไม้กับหน่อไม้อยู่นะปลูกเองครับพี่น้องสมมติกับปลูกอยู่นะครับ อืม อืม โอ้ยผักเกษตรงามงามพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องนี่โอ้ยมีแต่งามๆพี่น้องเมื่อกี้ละ อ่อนอวยสวยได้ครับพี่น้อง ฮะ สิกินนี่เบิ่งแซ่บๆเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้ นี่เตรียมกับข้าวกับน้ำมาให้ชิมให้พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่ไม่ต้องล้างครับเทวดามันล้างให้แล้วฝนตกใส่สองสามมื้อว่าหั่นครับ นี่แหละผักเกษตรนะครับ กินกับป่นกับแจ่วครับแซ่บๆอืม อืม โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง อืม ป่นปลาดุกครับพี่น้อง อืม อืม สดๆเลยครับนี่ครับ อืม อ่อนๆครับหยอดอ่อนๆครับ หยอดแก เก็บไปกินไปแล้วครับพี่น้อง อ่อนๆเนี่ยกินกับป่นนี่เบิ่งใกล้ๆแซ่บๆ อืมเอาเบิ่งเบิ่งป่น ป่นปลาดุกครับพี่น้อง ป่นปลาดุกแล้วก็จะมีแกงเห็ด นี่แหละเห็ดบ้านหนองพวงครับแซ่บๆครับ เดี๋ยว อืมเห็ดผงเขา อืม น้องแม่กับน้องแม่อยู่นะปลูกเองครับพี่น้อง ผมมีอย่างเด็ก ซื้อกินครับนอกจากบักแตงเนี่ย บักแตงซื้อมาจากตลาด อืม คนอ่ะมึงอ่ะ งามๆ อืม นี่ครับ พออยู่ใส่ไปเก็บอยู่หันครับ ผักเกษตรเนี่ย เป็นผักที่ปลอดสารพิษธรรมชาตินะครับ อืม มึง กินให้เบิ้งสดๆเลย อืม ไม้ก้อนนี่พอแล้วมาคักด้วยครับพี่น้อง แต่ว่าผักเกษตรเนี่ยว่าเรากินเขาว่าแซ่บครับ นี่ละ อ่อนๆครับกำลังอ่อนงามๆ อืมไปครับเบิ้งอืม อืม นี่ละ ไม่ต้องล้างยากครับปลอดสารพิษอยู่แล้วครับพี่น้อง บ่มีฉีดยาครับ ฝนตกใส่ได้สองสามมือแล้ว ยอดงามครับสองสามมือมันขึ้นยอดเขาได้เก็บกินตลอดอยู่ครับ เบิ่งที่ไร เอาที่ไม่พี่น้องเบิ่งสดๆเบิ่งกันนี่ ผู้ใดบ้าน บ่เคยกินนี่ครับเบิ่งเด้อนี่ กินให้เบิ่งสดๆเลยพี่น้อง เอาคุย ป่นปลาดุกเขากันกัก อืม ข้าวเหนียวมันฮ้อน อืม กินบักสมหมอนะครับพี่น้อง อืมบักสมหมอกับปูอยู่นะครับ บ่ได้ซื้อเขากินเลย อืม เอา ทำมือตายพี่น้องเบิ้งเนี่ย เดี๋ยวอะไรพวกนี้ เอา อืม เอาพอแล้วพี่น้อง ครับมีละ ขอบคุณหลายที่เข้ามาชมครับผมสวัสดีครับ